ถ้าบ่ไกลเกินไปยายไรก็ไปส่งได้เด้อเกินไปเนาะยายไรก็ไปส่งได้เด้อเด้อแต่ว่าถ้าไกลเกินไปก็ ติดมาเอาที่บ้านเด้อค่ะเด้อนี่เขียดสดก็มีเขียดแห้งก็มี ถ้าบ่ไกลเกินไปยายไรก็ไปส่งได้เด้อถ้าบ่ไกลบ่ไกลมีเวลาก็ลงมาเอาเลยค่ะถ้าอยู่แถวโน้นดอกคูเนี่ยเนาะค่ะเนาะนี่ เพราะยายไรไม่มีรถรับส่งค่ะ เกินไปเนาะยายไรก็ไปส่งได้เด้อเด้อแต่ว่าถ้าไกลเกินไปก็ ติดมาเอาที่บ้านเด้อค่ะเด้อนี่เขียดสดก็มีเขียดแห้งก็มี เพื่อนถ้าขยันเนาะค่ะเนาะ ลูกชายยายไรพุ่นนะ ฝนตกหลังจากฝนหยุดตกเพิ่นก็ไปไต่เนาะเมื่อคืนนี่เนาะ เฮ้ยสุดยอดเขียดเด้อเพื่อนๆพุ่นนะ เขียดสดๆก็มีกบสดๆก็มีค่ะเพื่อนๆ ถ้าบ่ไกลเกินไปยายไรก็ไปส่งได้เด้อต้องอบอบกบ อยู่ตรงไร่ตรงนาฝนตกก็มีกบมีเขียดกินได้เพิ่นกบนาบ้านเฮาเนาะพุ่นนะ กบนาบ้านเฮาเด้อเพื่อนๆ ใครสนใจทักแชทคุณยายไรได้เด้อค่ะเด้อ พอสร้างรายได้เนี่ยเด้อค่ะเด้อ ผลงานลูกชายคุณยายไรเด้อค่ะเด้อนี่ก็ไปใต้ฝนตกเนาะค่ะเนาะเมื่อคืน ถ้าบ่ไกลบ่ไกลมีเวลาก็ลงมาเอาเลยค่ะถ้าอยู่แถวโน้นดอกคูเนี่ยเนาะค่ะเนาะนี่ เพราะยายไรไม่มีรถรับส่งค่ะ ฝนตกฝนตก โอ้ย ยายไรสิกินลงเบิ่งอยู่หรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่ายายไรบ่ได้กินกบหลายปีแล้วนี่แล้วเนี่ยมีแต่กบนาค่ะเพื่อนๆ พอดีต้มส้มเนาะเพื่อนๆเนาะโอ้ย กบแล้วมา ถ้าบ่ไกลเกินไปยายไรก็ไปส่งได้เด้อเกินไปเนาะยายไรก็ไปส่งได้เด้อเด้อแต่ว่าถ้าไกลเกินไปก็ ติดมาเอาที่บ้านเด้อค่ะเด้อนี่เขียดสดก็มีเขียดแห้งก็มี ฝนตกฝนตก โอ้ย ยายไรสิกินลงเบิ่งอยู่หรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่ายายไรบ่ได้กินกบหลายปีแล้วนี่เพื่อนถ้าขยันเนาะค่ะเนาะ ลูกชายยายไรพุ่นนะ ฝนตกหลังจากฝนหยุดตกเพิ่นก็ไปไต่เนาะเมื่อคืนนี่เนาะ ถ้าบ่ไกลเกินไปยายไรก็ไปส่งได้เด้อ พอสร้างรายได้เนี่ยเด้อค่ะเด้อ ผลงานลูกชายคุณยายไรเด้อค่ะเด้อนี่ก็ไปไต่ฝนตกเนาะค่ะเนาะเมื่อคืน เดี๋ยวเนี่ยมีแต่กบนาค่ะเพื่อนๆ พอดีต้มส้มนะเพื่อนๆเนาะโอ้ย กบแล้วมัน สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ก็สร้างรายได้ในเด้อค่ะเด้อ ผลงานลูกชายกบกบค่ะกบ ฝนตกฝนตก โอ้ย ยายไรสิกินลองเบิ่งอยู่หรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่ายายไรบ่ได้กินกบหลายปีแล้วกบนาบ้านเฮาเนาะพุ่นนะ กบนาบ้านเฮาเด้อเพื่อนๆ ใครสนใจทักแชทคุณยายไรได้เด้อค่ะเด้อ กบก็สดๆเลยเนี่ยเมื่อคืนลูกชายกันเนาะค่ะเนาะลูกชายไปไต่ได้ เขียดย่างลมควันก็มีค่ะเดี๋ยวเนี่ยมีแต่กบนาค่ะเพื่อนๆ พอดีต้มส้มนะเพื่อนๆเนาะโอ้ย กบแล้วมันถ้าบอกไกลบอกไกลมีเวลาก็ลงมาเอาเลยค่ะถ้าอยู่แถวโน้นดอกคูเนี่ยเนาะค่ะเนาะนี่ เพราะยายไรไม่มีรถรับส่งค่ะ เดี๋ยวเนี่ยมีแต่กบนาค่ะเพื่อนๆ พอดีต้มส้มนะเพื่อนๆเนาะโอ้ย กบแล้วมันแล้วเนี่ยมีแต่กบนาค่ะเพื่อนๆ พอดีต้มส้มนะเพื่อนๆเนาะโอ้ย กบแล้วมัน เขียดก็มีแต่ตัวใหญ่ๆหมดเขียด เขียดสดๆก็มีกบสดๆก็มีค่ะเพื่อนๆ เขียดสดๆก็มีกบสดๆก็มีค่ะเพื่อนๆ ค่ะเด้อแต่ถ้าไก่ไก่ลายยายไรก็ไปส่งบ่ได้ค่ะเพื่อนๆ แถวบ้านเรานี่ยายไรไปส่งได้อยู่ค่ะนี่ เขียดย่างลมควันค่ะเกินไปเนาะยายไรก็ไปส่งได้เด้อเด้อแต่ว่าถ้าไก่เกินไปก็ ติดมาเอาที่บ้านเด้อค่ะเด้อนี่เขียดสดก็มีเขียดแห้งก็มี อันนี้เสร็จแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กบก็มีค่ะกบก็มีนะมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ยกบนาบ้านเฮาเนาะพุ่นนะ กบนาบ้านเฮาเด้อเพื่อนๆ ใครสนใจทักแชทคุณยายไรได้เด้อค่ะเด้อ มีเขียดย่างลมควันด้วยมีกบด้วย กบก็มีเขียดสดก็มีเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเขียดย่างลมควันก็มีเด้อ กบก็สดๆเลยเนี่ยเมื่อคืนลูกชายกันเนาะค่ะเนาะลูกชายไปไต่ได้ เขียดย่างลมควันก็มีค่ะอันนี้เสร็จแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กบก็มีค่ะกบก็มีนะมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ยเกินไปเนาะยายไรก็ไปส่งได้เด้อเด้อแต่ว่าถ้าไกลเกินไปก็ ติดมาเอาที่บ้านเด้อค่ะเด้อนี่เขียดสดก็มีเขียดแห้งก็มี ถ้าบอกไกลบอกไกลมีเวลาก็ลงมาเอาเลยค่ะถ้าอยู่แถวโน้นดอกคูเนี่ยเนาะค่ะเนาะนี่ เพราะยายไรไม่มีรถรับส่งค่ะ ต้องอบอบกบ อยู่ตรงไร่ตรงนาฝนตกก็มีกบมีเขียดกินได้เพิ่นป่ะนี่เสร็จแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กบก็มีค่ะกบก็มีนะมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ย พอสร้างรายได้ในเด้อค่ะเด้อ ผลงานลูกชายคุณยายไรเด้อค่ะเด้อนี่ก็ไปใต้ฝนตกเนาะค่ะเนาะเมื่อคืน เกินไปเนาะยายไรก็ไปส่งได้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าถ้าไกลเกินไปก็ ติดมาเอาที่บ้านเด้อค่ะเด้อนี่เขียดสดก็มีเขียดแห้งก็มี ต้องอบอบกบ อยู่ตรงไร่ตรงนาฝนตกก็มีกบมีเขียดกินได้เพื่อนๆถ้าขยันเนาะค่ะเนาะ ลูกชายยายไรพ่นนะ ฝนตกหลังจากฝนหยุดตกเพิ่นก็ไปไต่เนาะเมื่อคืนนี่เนาะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กบก็มีค่ะกบก็มีนะมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ย สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ขอสร้างรายได้ในเด้อค่ะเด้อ ผลงานลูกชายกบกบค่ะกบ เขียดก็มีเด้อค่ะเด้อเขียดก็มีค่ะนี่ เขียดสดก็มี เขียดย่างก็มีเด้อเพื่อนๆ เขียดค่ะเขียดอันนี้กบเด้อค่ะเด้อนี่ขายจ้าขายนี่ กบนาเด้อค่ะเด้อกบนาลูกชายไปไต่เนาะฝนตกเนาะ เขียดก็มีเด้อค่ะเด้อเขียดก็มีค่ะนี่ เขียดสดก็มี เขียดย่างก็มีเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวเนี่ยมีแต่กบนาค่ะเพื่อนๆ พอดีต้มส้มนะเพื่อนๆเนาะโอ้ย กบแล้วมันแล้วค่ะเด้อแต่ถ้าไก่ไก่ลายยายไรก็ไปส่งบ่ได้ค่ะเพื่อนๆ แถวบ้านเรานี่ยายไรไปส่งได้อยู่ค่ะนี่ เขียดย่างลมควันค่ะนี่เสร็จแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กบก็มีค่ะกบก็มีนะมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ย สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ขอสร้างรายได้ในเด้อค่ะเด้อ ผลงานลูกชายกบกบค่ะกบ ค่ะเด้อแต่ถ้าไก่ไก่ลายยายไรก็ไปส่งบ่ได้ค่ะเพื่อนๆ แถวบ้านเรานี่ยายไรไปส่งได้อยู่ค่ะนี่ เขียดย่างลมควันค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ขอสร้างรายได้ในเด้อค่ะเด้อ ผลงานลูกชายกบกบค่ะกบ ถ้าบ่ไกลเกินไปยายไรก็ไปส่งได้เด้อ พอดีต้มเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆไปสนใจเด้อค่ะเด้อ ใครสนใจกบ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  กบนาค่ะเพื่อนๆ สนใจติดต่อได้นะคะ ถ้าบ่ไก่กบนาบ้านเฮาเนาะนะ กบนาบ้านเฮาเด้อเพื่อนๆ ใครสนใจทักแชทคุณยายไรได้เด้อค่ะเด้อ ฝนตกฝนตก โอ้ย ยายไรสิกินลงเบิ่งอยู่หรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่ายายไรบ่ได้กินกบหลายปีแล้วนี่ มีเขียดย่างรมควันด้วยมีกบด้วย กบก็มีเขียดสดก็มีเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเขียดย่างรมควันก็มีเด้อ มีเขียดย่างรมควันด้วยมีกบด้วย กบก็มีเขียดสดก็มีเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเขียดย่างรมควันก็มีเด้อ ถ้าบ่ไกลเกินไปยายไรก็ไปส่งได้เด้อ เฮ้ยสุดยอดเขียดเด้อเพื่อนๆพุ่นนะ เกินไปเนาะยายไรก็ไปส่งได้เด้อเด้อแต่ว่าถ้าไกลเกินไปก็ ติดมาเอาที่บ้านเด้อค่ะเด้อนี่เขียดสดก็มีเขียดแห้งก็มี ฝนตกฝนตก โอ้ย ยายไรสิกินลงเบิ่งอยู่หรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่า